นี่เลยนะครับ กระบะเข้ามาใหม่นะ TOYOTA REVO นะครับ คันนี้เป็น สองจุดสี่ Middle นะครับ เป็นตัวหน้าใหม่เลยนะ หน้าใหม่ได้เชนเลยนะครับ Android Bluetooth Apple CarPlay Gear Auto นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ ใครที่กำลังมองหาเจ้าตัว TOYOTA REVO นะครับ สีเทาดำนะครับ เป็น Smart Cab Prerunner Gear Auto นะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ คันนี้คือ TOYOTA REVO นะครับ Smart Cab Prerunner Gear Auto สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีกระบะนะมาแนะนำนะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าหน้าปัจจุบันเลยโฉมปัจจุบันเลยนะครับ ได้ตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับ คันนี้เป็นตัวอ่า Entry นะครับ เป็น สองจุดสี่ Entry นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวรถเป็นสีเทาดำ รถสวยๆ เดิมๆ เป็นรุ่น Smart Cab Prerunner นะครับ บอกเลยว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตร นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ รถสวยๆ นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ อ่า ขออภัยนะ ตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัวเริ่มต้นเป็นตัว Entry นะครับ แต่จะได้เป็นตัว Entry ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็น Smart Cab เกียร์ออโต้นะ Prerunner ตัวสูง ตัวรถสีเทาดำนะครับ ถ้าเป็นตัว Middle เนี่ย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ละนะครับ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้น standard นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัดกับสีเทาดำตัวรถนะครับ มันจะเป็นสีแบบสี gloss gloss หน่อย เป็นสีเทา gloss gloss นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นหลอด multi นะครับ ชุดกันชนแนบสนิทแบบนี้เลยนะครับ โคมแท้เดิมโรงงานนะครับ ด้านในยังมีโลโก้ Hilux อยู่เลยตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ปรับราคาใหม่นะครับ ขายเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลดเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโล ได้เป็นเกียร์ออโต้ปี ยี่สิบเอ็ด นะ ขายแบบคุ้มๆแบบจุกๆเลยใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ คันนี้ต้องบอกว่ารถซื้อมานะ ไม่ทำอะไรเลยนะครับ รถมาแบบนี้เลยสวยๆนะครับ เราทำสปาอย่างเดียวนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นสีเดียวกับตัวกระจังด้านหน้านะครับ ตรงนั้นนะ ตัวแม็กเป็นสีเทาดำนะครับ ชุดกันชนนะ ชิดๆแบบนี้เลย รถเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ใครที่อยากได้รถตัวกระบะเกียร์ออโต้นะครับ ยกสูงของ Revo ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ยางนะ คันนี้เป็นยางโยโกฮาม่าด้วย เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ตรงปีรถนะครับ ชุดช่วงล่างนี้ต้องบอกว่าเดิมๆนะครับ เดิมๆแห้งๆแบบนี้นะครับ ตัวรถนะครับ เรารับการันตีนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ รถคันนี้ยังมีวารันตีศูนย์กับ โตโยต้าอยู่นะครับ แล้วก็ได้ประกันเครื่องเกียร์จากบริษัททอโต้ไปด้วยนะครับ อีกหนึ่งปีนะครับ มีบันไดด้านข้างเนาะ เพราะตัวนี้เป็น Prerunner นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงปลายนะ โลโก้ Hilux อยู่ครบนะครับ มือเปิดโครเมียม มีกันสาด มีฟิล์มนะ ยางใหม่โยโก ปียี่สิบเอ็ด โอ้โห อย่างคุ้มเลยคันนี้นะครับ เนี่ยกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ กระจกเดิมทุกบาน นะสวยๆเลยนะใครที่อยากได้นะภาษีหกเจ็ดเลยคันนี้ยาวๆนะครับมีกันสาดติดฟิล์มรอบคันมาเรียบร้อยนะครับสีสวยมากผมบอกเลยนะสีสวยมาก นะตัวรถเนี่ย มันเป็นตัว minor change นะตัวปัจจุบันนะครับแล้วสีนะอย่างสวยเลยนะครับได้เป็นสีเทาดำโลโก้ตรงกระบะก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็น Prerunner นะ Flex เป็น Prerunner Super Flex นะครับ Suspension นะครับก็คือถูกพัฒนาช่วงล่างมาใหม่นะครับแล้วก็ เนี่ยดูโครงทรงโครงสร้างตัวรถนะเดิมๆสวยๆแบบนี้ นะครับด้านหลังเป็นดัมเบรกนะครับพ่นกันสนิมมาแล้วเช่นกันนะครับยางโยโกปียี่สิบเอ็ดเหมือนกัน นะครับคัดทรงคัสซีถังน้ำมันพ่นกันสนิมให้หมดแล้วนะครับใครได้ไปรับรองคุ้มแน่นอนนะครับราคาก่อนนี้นะครับอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะครับตอนนี้ปรับราคาลงนะครับเหลือ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำเลยนะหกหนึ่งเก้าแล้วท่านผู้ชมได้รถแบบนี้นะดูสี นะครับสวยๆแบบนี้นะหาไม่ได้แล้วนะครับรถสวยๆนะไฟท้ายนะเป็นของตัวสูงนะเป็น แอล อี ดี เต็มดวง นะครับโลโก้อยู่ครบ Toyota นะครับมือเปิดโครเมียมนะครับกันชนสแตนเลส นะครับด้านขวาก็เป็นโลโก้ Hilux Revo นะครับด้านล่างนะผมบอกเลยว่าแห้งเดิมนะล้อยางอะไหล่นะครับเพลาขับนะดูดิใหม่มากเลยแม้กระทั่งท่อแม้กระทั่ง ตัวยอยตัวทงเทงนะ ใหม่สุดๆนะคันนี้คือ Revo สองจุดสี่ นะครับเป็นตัว Entry นะครับเนี่ยโครงสร้างตัวรถนะครับเห็นเลยเดิมๆแบบนี้ นะครับรับรองไม่มีผิดหวังนะครับใครที่กำลังมองหาตัวรถกระบะ นะครับแคปนะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร นะครับบล็อกเดียวกับ Fortuner นะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนภาษีรายปีถูกนะครับและโครงสร้างตัวรถสวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับในราคา หกแสนหนึ่งหมื่น เก้าพัน บาทผมบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนขายนะมีที่ทอโต้อย่างเดียว นะครับรถกระบะราคานี้นะดูนะเป็นตัวสูง เป็นตัวสูงเกียร์ออโต้ นะครับเป็นตัวสูงเกียร์ออโต้สีเทาดำนะล้อแม็กอย่างสวยเลยคันนี้ นะครับกุญแจเป็นดอกพับนะครับ นะเดี๋ยวดูด้านในนะเนี่ยพวกโลโก้โลโก้พวกกระจกเดิมทุกบาน นะครับนี่ด้านในนะตัวด้านในจะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าแล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับออโต้บานคนขับ นะครับ ตัวประตูนะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเป็นองค์เม็ดอาร์คครบชัดชัดเจนโอชัดลิ้นรัวมากนะคมสันชัดเจนนะครับนี่กระจกเดิมโตโยต้านะครับสวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมเนียนๆแบบนี้ นะครับ ต้องบอกว่าเดิมทุกอนูนะใครที่กำลังมองหาอยู่รถกระบะแคป ออโต้ยกสูงนะคันนี้ตอบโจทย์นะครับราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับโครงสร้างตัวรถเนี่ยดูเมื่อกี้น็อตไม่ขยับใช่ไหม ดูด้านหน้านะครับผมบอกเลยว่ารถเนี่ยการันตี นี่ผมสตาร์ทโอ้โหดึงยากมากเลยแน่นมากนี่ดู นะครับ พวก เม็ดองเม็ดอาร์ค นะครับเดิมๆนะนี่ขึ้นมาด้านหน้านะเดิมหมด นะครับรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกาแน่นอนนะครับ แน่นมากนะเพราะว่ารถเป็นป้ายแดงมือเดียว นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับสำหรับคันนี้นะ TOYOTA REVO นะครับ สองจุดสี่ นะครับ Middle เออ สองจุดสี่ Entry นะขออภัยนะครับ สองจุดสี่ Entry นะครับนี่สตาร์ทเครื่องไว้ด้วยนะครับซอกโครงซอกแคบเดิมหมด นะครับ ดูได้เลยนะซอกประตูซอกประตูนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ คือแค่สีอ่ะก็คุ้มแล้วและราคาเนี่ยหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท เอฟ ซี ครับ เชื่อผมเลยครับยังไงก็คุ้ม นะครับเนี่ยดูความเดิมของน็อต นะครับ ตัวรถเนี่ยโครงสร้างนะแคปไม่เป็นไรนะครับดึงดูหมดแล้วไม่เป็นไรเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยชัดเจนทุกจุดนะครับเนี่ย ดูได้เลยนะครับเบาะนะในแคปก็เป็นเบาะเดิมเลยเป็นเบาะหนังนะพับขึ้นได้แล้วก็เก็บพวกยางอะไหล่นะมันเป็นตีนตุ๊กแกนะอยู่ด้านล่างแบบนี้ นะครับ นะซอกคงซอกแคปเดิมหมดนะตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นลายญี่ปุ่น นะครับหรือว่าถ้าใครอยากเอาไปหุ้มหนังก็ได้นะ คือหลักๆคันนี้ดูนะ พวงมาลัย multifunction นะเหมือนพวงมาลัย Fortuner นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ นะครับแล้วดูเลขไมล์ นะแล้วดูเลขไมล์ นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลหน้าปัดเรือนไมล์เป็นของ Minor Change แล้วนะครับเพราะว่าตัวรถเป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะไฟต่ำไฟสูงใช้ได้หมด นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะฝั่งนู้นด้วย นะครับปุ่มนี้ไม่มีถลอก นะปุ่มนี้ไม่มีถลอกนะครับเรื่องรถกระบะไว้ใจผมได้เลยนะครับเนทอโต้นั่นเองนะครับหน้าจอเป็น touch screen นะตัวนี้แต่ผมเปิดแอร์ก่อนโอ้โหร้อนมาก นะหน้าจอเป็น touch screen นะครับหน้าจอเป็น touch screen ก็เลือกภาษาเสร็จสรรพก็กดเลย นะครับตัวนี้นะครับรองรับนี่ด้วยนะนี่ Android Auto Apple CarPlay นะครับเราสามารถเอาสายแท้ของโทรศัพท์มือถือนะไม่ว่า เอฟ ซี จะใช้รุ่นอะไรอยู่นะครับก็นำมาเสียบนะเพื่อ sync เข้ากับตรงนี้ได้เลยนะเป็น ยู เอส บี เอาสายแท้นะครับสายแท้เท่านั้น แล้วเราก็สามารถเปิด Google Map ทำนู่นทำนี่ทำนั่นผ่านหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับ จอจอตัวนี้เป็น touch screen นะครับเป็น touch screen เชื่อมต่อได้หมดทุกอย่างบลูทงบลูทูธอยากเล่นอะไรวิทยุ ยู เอส บี ถ้าเสียบก็ต่อได้อันนี้ก็ต่อได้นะครับ ผมขอเปิดเป็นหน้าบลูทูธไว้ก่อนแล้วกันนะครับโทรเข้าโทรออกได้หมดเลยนะครับแต่เราต้องเชื่อมต่อก่อนเนาะเชื่อมต่อ นะครับ สวยๆนะคือจอทัชไวมากนะระบบแอร์เป็น manual นะครับคันนี้เป็นตัวกระบะตัวสูงเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นนะครับ power outlet ครบ นะครับรถกลิ่นหอมนะเพราะว่าเรามีหมีซิ่งอยู่ข้างในนะครับหมีซิ่งสีชมพู นะมีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode และเป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถปรับเป็นเกียร์สปอร์ตได้ก็คือตัว S นะครับปรับมาแล้วก็ change เกียร์บวกลบได้นะหัวเกียร์ก็เป็นสีดำ ซึ่งต้องบอกเลยว่ารถอ่ะ น่าใช้งานมากๆนะน่าใช้งานมากๆที่เท้าแขนก็เป็นผ้า นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับว่าเนี่ยโครงสร้างนะด้านข้าง ฝั่งคนขับด้านข้างในแคปโครงสร้างฝาท้ายผมเปิดให้ดูแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ฝากระโปรงนะผมบอกเลยว่าถ้าใครหาอยู่นะตัดสินใจได้เลยนะครับกับ Toyota Revo คันนี้ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปเปิดฝากระโปรงนะครับเพราะว่าฝา Revo เนี่ยต้องแจ้งก่อนว่ามันหนัก นะแล้วก็ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึง นะครับ ฝามันหนักมากนะครับของรัว Revo นะครับแล้วคือคันนี้ดันเป็นรถตัวสูง นะครับดันเป็นรถตัวสูงผมก็เปิดตามคอนเซ็ปต์ผมเลยแล้วกันผมไม่ตัดคลิปนะครับฝากระโปรงรถเป็นของคันนี้นะหกหนึ่งเก้าสามนะสีเทาดำนะครับ เปิดมานะแผ่นกันความร้อนอย่างเดิมนะครับรถไม่หมื่นเก้าอ่ะราคาประหยัดกว่าป้ายแดงแบบเป็นแสนกว่าปียี่สิบเอ็ดไม่ตกรุ่นดูฝากระโปรง นะครับเดิมๆแล้วแถบสีเขียวยังอยู่แสดงว่าคันนี้ไม่เคยทำสีนะครับเนี่ยบางๆสติ๊กเกอร์เดิม นะครับ นะจุดสังเกตจุดหนึ่งก็พวกสติ๊กเกอร์ตามพวกนี้นะครับเนี่ย ที่มันแปะไว้นะครับแล้วก็โครงสร้างตัวรถ นะครับแล้วก็หัวน็อตฝากระโปรง นะหัวน็อตเนี่ยไม่เคยแกะไม่เคยขยับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับโลโก้โตโยต้าครบทุกจุด นะครับ คันนี้ระบบท่อไอเสียเดิมหมดเลยนะครับรถไม่ค่อยได้วิ่งดู catalytic ยังไม่ไหม้เลยนะครับตัวท่อยังไม่เปลี่ยนสีเลยนะครับฝาครอบวาล์วนะครับเดิมๆแบบนี้แห้งๆไม่มีคราบน้ำมันนะตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับเป็นตัวเทอร์โบแปรผัน นะครับ นะโครงสร้างด้านข้างนะครับดูได้เลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส เดิมทุกจุด นะครับดูสวยชัดเจน นะครับผมบอกเลยว่าน้องๆเลยน้องๆแบบรถจอดโชว์เลยนะป้ายแดงชัดๆดูเลย เนี่ย สวยขนาดนี้นะครับผมบอกเลยไม่มีใครขายถูกเท่านี้แล้วนะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแล้วผมถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุม นะครับความสวยความเดิมของรถนะใครจะเทียบได้นะสำหรับ Revo คันนี้ สองจุดสี่ นะครับ Entry นะครับเป็น Entry ที่ไม่ธรรมดานะครับคือเป็น Entry เกียร์ออโต้ นะเกียร์ออโต้ขายราคานี้หกหนึ่งเก้าถูกมากคุ้มมากได้รับประกันเครื่องเกียร์จากบริษัทเราไปอีกหนึ่งปีนะครับพร้อมบริการฉุกเฉินอีกหนึ่งปี นะครับเราก็ดูแลกันจะลูกบวชกันเลยทีเดียวนะยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะถ้าใครสนใจนะครับอยากได้ Revo หรือ Vigo นะครับไม่ว่าจะเป็นโฉมไหนนะโทรเข้ามาหาผมเลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังสำหรับคันนี้คือ Toyota Revo สองจุดสี่ Entry ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ หมื่นเก้า เกียร์ออโต้ หก สปีด สุดสวยฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ